สวัสดีค่ะ หนูเล็กคุณแม่ลูกสองนะคะ วันนี้จะพาทำ เนื้อหมูแดดเดียวนะคะนี่ค่ะทำหมูแดดเดียวเก็บไว้ทานนะคะนี่ค่ะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราไป ลงมือทำกันเลยค่ะ หนูเล็กจะทำหมูแดดเดียวนะคะนี่ค่ะ เนื้อหมูนะคะ เราก็เลือกก่อนนะคะเนี่ยค่ะ เราล้างให้สะอาดเลยนะคะ น้ำมันหอยค่ะซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว กระเทียมค่ะ เม็ดเล็กนะคะ พริกไทยเม็ดค่ะ ผักชี ผงปรุงรส น้ำตาลทราย เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาหั่นเนื้อเลยนะคะ เนื้อหมูค่ะ นี่ค่ะที่เราล้างสะอาดแล้วนะคะ นี่ค่ะ เราก็มาหั่นค่ะ ทำ หมูแดดเดียวนะคะ นี่ค่ะ เรามาหั่นก่อนค่ะ อันนี้นะคะ เราก็หั่นตามขวางนะคะ หั่นเลยค่ะ ถ้าหนาเกินเราก็ผ่าออกก่อนนะคะ นี่ค่ะ หนูเล็กก็จะหั่นเลยค่ะ นี่ค่ะ หั่นตามขวางนะคะ ค่ะ หนูเล็กไม่เอา ชิ้นยาวเกินนะคะ นี่ค่ะ แต่เน้นหนานะคะ นี่ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะ เราก็หั่นค่ะ หั่นแนวขวางนะคะ อย่าหั่นตาม รอยนะคะ เพราะว่า หมูจะเหนียวนะคะ ถ้าอยากให้หมูนุ่ม ก็ต้องหั่นตามขวางค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ค่ะ เราก็หั่นเลยค่ะ ค่ะ ค่ะ หั่นตามขวางนะคะ ค่ะ เราก็หั่น หมูไปค่ะ เอาติดมันด้วยนะคะ หนูเล็กชอบติดมันนะคะค่ะ ค่ะเราก็หั่นจนหมดเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนขั้นตอนหมักเลยนะคะนี่ค่ะเราเดี๋ยวหนูเล็กจะหั่นจนเสร็จเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะหมูเราก็หั่นเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาตำเครื่องหมักเลยนะคะนี่ค่ะหมูเราหั่นเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาตำเครื่องหมักเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาตำเครื่องหมักนะคะอย่างแรกค่ะ พริกไทยค่ะ เราตำพริกไทยก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพริกไทยจะกระเด็นนะคะ บ้องไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวพริกไทยจะกระเด็นออกค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ พริกไทย กระเทียมค่ะ ตำค่ะ ตำกระเทียมกับพริกไทยให้เข้ากันนะคะ ค่ะ ตำเลยค่ะตำให้ละเอียดค่ะ นี่ค่ะ กระเทียมเรานะคะ เริ่มละเอียดแล้วนะคะนี่ค่ะ เราก็ตำเลยค่ะ ผักชีค่ะใส่ไปเลยค่ะ ตำค่ะ ทั้งรากทั้งต้นนะคะใส่ไปเลยค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็ตำได้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาหมักเลยค่ะ นี่ค่ะ เราเตรียมกระมังนะคะ สแตนเลสค่ะ เนื้อหมูที่เราหั่นไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วเราก็ตักที่เราตำไว้นะคะ ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาหมักค่ะ เดี๋ยวเรามาหมักเครื่องนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ ลงไปเลยค่ะ ผงปรุงรสนะคะ ลงไปเลยค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ลงไปเลยค่ะ ซอสฝาเขียวค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เราไม่ใส่น้ำปลา เราไม่ใส่เกลือนะคะ แค่นี้ก็เค็มแล้วนะคะ พอดีแล้วค่ะ ค่ะ หมูแดดเดียวเรานะคะ เราจะทำหมูแดดเดียวนะคะ เราก็หมักเครื่องไว้ก่อนค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เราก็หมักให้เข้ากันนะคะ ขยำค่ะ ค่ะ ให้ถึงเครื่องนะคะ นี่ค่ะ จะได้หอมค่ะ นะคะ ค่ะ แล้วก็คนไปอย่างนี้แหละค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ หมูแดดเดียวแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ สีสัน นี่ค่ะ เราก็แช่ตู้เย็นไว้ชั่วโมงหนึ่งนะคะ เราค่อยออกไปตากนะคะ นี่ค่ะ เราก็พักไว้1 ชั่วโมงในตู้เย็นนะคะ ค่อยไปตากนะคะ ตากแดดนะคะ นี่ค่ะ เนื้อหมูที่เราแช่ตู้เย็นไว้นะคะ ก็ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปตากเลยนะคะ แล้วเรามาดูที่ตอนแห้งนะคะ นี่ค่ะ เนื้อหมูแดดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปตากก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูตอนเสร็จนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวหนูเล็กเอาไปตากก่อนนะคะ นี่ค่ะ หมูเรานะคะ หมูแดดเดียวเราค่ะ ก็ได้ตากแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็รูดซิปปิดนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เนื้อหมูแดดเดียวนะคะ เดี๋ยวเราตากนะคะ แล้วเราก็รูดซิปปิดนะคะ ตากไว้แดดหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเราก็นำมาทอดนะคะ นี่ค่ะ หมูแดดเดียวเราค่ะ เห็นไหมคะ ค่ะ นี่ค่ะ เรารูดซิปปิดแล้วนะคะ หมูแดดเดียวเราค่ะ เราก็ตากแดดไว้แดดหนึ่งนะคะ เราค่อยเก็บเข้าบ้านนะคะ นี่ค่ะ มิดชิดไหมคะ ไม่มีแมลงวันตอมได้ค่ะ นี่ค่ะ สะอาดปลอดภัยนะคะ นี่ค่ะ หมูแดดเดียวแล้วค่ะ ตากไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เนื้อหมูแดดเดียวเราก็ตากดีแล้วนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ น่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็เก็บแช่ตู้เย็นไว้ได้นะคะ ไว้ได้นานเลยค่ะ นี่ค่ะ เนื้อหมูแดดเดียวเราค่ะ เห็นไหมคะ สีสันน่าทานมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ลองไปทำดูกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูเล็กคุณแม่ลูกสองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ